สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม เช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอหญ้าคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมากู้มันสำปะหลังคือเก่าครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่หัวมัน อันนี้ปลูกไว้ที่ระยะ80เซนนะครับแล้วก็ระยะต้น80เซนระยะร่องนี่เมตร20คือเก่าครับ หัวมันก็สิประมาณนี้พี่น้อง หัวบ่ยาวเด้อครับสั้นๆปุ่มๆ นี่ครับ เก็บขึ้นไว้แล้ว แปลงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ทั้งหมดอยู่2ไร่นะครับแต่ว่าเฮาตัด ขุดขึ้นไว้นี่ไร่หนึ่งนะครับครึ่งหนึ่ง เที่ยวแรกไปนะครับรถคันนั้นใส่ไปได้1,880นะครับ ตัน8 80นะครับพี่น้องเกือบตันเก่านี่แหละ เที่ยวแรกนะครับนี่เอาจากนี้มาไกลๆทางนี่ครับบ่หลายพี่น้อง แล้วก็เที่ยวที่2นะครับเอาใส่รถอีกคันหนึ่งกำลังมา ได้1,490นะครับ รวมๆแล้วก็ได้ไปแล้วประมาณ3ตัน3เนาะพี่น้องแม่นบ่3ตัน3แต่ว่าซุ้มย่างนี่ ก็น่าสิย่างอีก หลายตันอยู่มั้ง รถคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ ก็น่าสิอยู่แล้วๆได้อยู่6ตันนะครับ5 ถึง 6ตันนะครับ ต่อไร่ นี่ครับรถคันนี้ใส่ไปได้1,490 กิโลกรัมนะครับพี่น้อง พ่อใหญ่ที่หลอดมาหอดพอดีครับผม พ่อใหญ่ที่หลอด พ่อใหญ่ที่หลอด มาเถิน โอ้อยู่ไกลๆพี่น้องพ่อใหญ่ที่หลอดครับ มาโยกให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่หัวมันนี่ <laughs> ก็สิประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างซ้ำกันเบิดนะครับเบิดแปลงนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยว เฮาก็สิฮู้นะครับว่าสรุป1ไร่แปลงนี้มันสิได้จักตันนะครับ1ไร่ นี่ครับกองมันก็จะเลี่ยงๆอยู่ประมาณนี้ แบ่งหยังเด่น นี่ครับพ่อใหญ่ที่หลอดเดินทางมาถึงแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> พอกันคือเก่าพี่น้องกับพ่อใหญ่ที่หลอด ยกโชว์ดู สะเง่าดอกไหม เอากองไหนกองนั้นกองใดก็ได้ กองนี้ก็ได้ นี่ครับมาซ้ำมาตอบคำถามพี่น้องนำนะครับเพราะว่าพี่น้องบางท่านเพิ่นบอกว่าก็บ่แม่นเพิ่นลังเลนะครับว่าใส่เครื่องปลูก กับคนปลูกมันเป็นอย่างไรเพราะว่า เพิ่นว่าได้ยินเขาเว้ามาว่าใส่เครื่องปลูกปลูกแล้วมันบ่ค่อยเป็นหัวนะครับ ที่จริงแล้วมันบ่เกี่ยวกันดอกพอก็หยาว่านะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละท่านนะครับ เนี่ยครับยกตัวอย่าง มันเสียบเลือกอีหลีอยู่เลยครับเครื่องปลูกนะแต่ว่ามันก็เป็นหัวคือเขา บางท่านว่ามันเสียบเลือกมันจะบ่เป็นหัวนะครับก็เนี่ยพี่น้องก็เบิ่งนี่แหละครับ นี่ ประมาณจักโลรวมดินรวมเงา
ห่วย ห่วย มันกลับมาเป็ดเนาะ นักเตือไปได้
7-8 โลบ่
ได้
เพื่อหักเงาออกแล้วก็ประมาณเอ้าเฉลี่ยเงาละ5 โลซะเนาะ
โอ้6 โลอยู่ยัง
<laughs>
หนักเตือไปได้
ครับ ก็สรุปแล้วนะครับ เครื่องปลูกก็ได้คนปลูกก็ดีนะครับเพราะว่าแล้วแต่การดูแลนะครับผมพี่น้อง ก็เครื่องปลูกที่บางท่านเพิ่นบอกว่ามันบ่ค่อยเป็นหัวว่ามันเลิกก็เห็นแหละเนาะพี่น้องเนาะส่วนมาก คลิปทุกคลิปนะครับ ที่ พ่อกอหญ้า
ใส่
ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่มันจะเป็นรถปลูกทั้งเบิดนะครับที่ เกือบทั้งเบิดกับบ่แม่นว่าเบิดแต่เกือบหมดนะครับ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับลักษณะมันก็เป็นจังซี่มันก็เงาดกก็ดกเงาบ่ดกก็บ่ดกคือกันล่ะครับกับคนเฮาเสียบเอานั่นล่ะ ก็แบบเดียวกัน แต่ก็ค่อนข้าง เสมอค่อนข้างดีอยู่ครับแปลงนี้พี่น้องนี่ ก็เช่นเคยครับรองพื้นขี้ไก่แกบครับผมแล้วก็ตอนปลูกนะครับเฮาก็ ใช้ 2100นะครับแอมโมเนียซัลเฟตนะครับหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าปุ๋ยเกลือแหละพี่น้องนี่ เฮาใส่ปลูกนะครับรองพื้น ก็รอบ2ก็ น่าจะเป็น6030แหละครับมาใส่ เท่านั้นแล้วก็ฉีดฮอร์โมนอยู่ประมาณ4รอบนะครับ ทำนั่นเองพี่น้อง ก็บ่เมื่อยดอกครับฉีดปุ๋ยฮอร์โมนนะมันเร็ว ก็พอได้อยู่ เช่นเคยครับช่างอ้วน
ครับผม
โอ้เหมือนขี้ยาแท้ว่า <laughs> นี่ครับทีมงานเดิมครับทีมงานพ่อกอหญ้าพานนท์ก็มาครับผมมื้อนี้นี่ลุงกอหญ้าก็มาเหมือนเช่นเคยครับ อยู่น้ำกันสูงมือ เดี๋ยว มองที่มัน หัวหน่อยก็มีแหละพี่น้องมีหัวหน่อยหัวใหญ่ครับเพราะว่า มองใดที่ มันบ่นั่นแห้งมันก็สิประมาณนี้ครับ แต่ก็โดยภาพรวมนะครับก็น่าจะเสมออยู่ เฉลี่ยได้นะครับ นะพี่น้อง คลิปนี้นะครับ จบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน นี่ครับ ตอนที่เหลืออีก1ไร่นะครับยังบกตัดลำนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบก่อนว่า1ไร่นี่มันจะได้จักตันนะครับ ซึ่งเฮาก็ไปแล้ว2เที่ยว3ตันกว่าแล้วพี่น้อง ซุ้มย่างกันน่าสิ2เที่ยวคือกันล่ะครับ เอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนครับผม สวัสดีครับ